บรรดาท่านเพื่อนแนธรรมิกะทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธมรรสัแต่ความจริงวันนี้คอยยังไม่ดีมากถ้าการพูดคละกันไปมากรู้เสียงไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าป่วยหนักไปหน่อยวันนี้ตอนกลางวันก็ต้องตงนอนเกือบวันต่ได้ว่ามาถึงเวลาแนะนำกัน ก็พร้อมที่จะแนะนำเพราะว่าถือว่าขันห้าไม่มีความสำคัญวันนี้จะได้นำเอานรกพิเศษซึ่งไม่นับเนื่องไปด้วยในนรกแปดขุมหรือว่านรกบริวารไดยยมาโลกิยานรกนรกพิเศษขุมนี้มีนามว่าโลกันตะนรกคำว่าโลกันตะแปลว่าอยู่ที่สุดของโลก จัดเป็นนรกขุมพิเศษและทัางกล่าวว่าเป็นนรกขุมใหญ่ลักษณะของนรกขุมนี้มีอาการแปลกประหลาดกว่านรกขุมอื่นเพราะว่านรกขุมอื่น,นมีการลงโทษด้วยความร้อนแต่แต่ว,ว่านรกขุมนี้มีการลงโทษด้วยความเย็นนี่ต่างกันตรงนี้ และสถานที่ตั้งก็ไม่ได้อยู่เรียงรายกับบรรดานรกทั้งหลายที่กล่าวมาแล้วท่านบอกว่าอยู่นอกจัก,กรวาลค้าไม่จัก,กรวาลก็คงจะเป็นจัก,กรวาลของนรกคือสถานที่ตั้งของนรกคุมนี้อยู่ในระหว่างโลกทั้งสามท่านกล่าวว่าถ้าจะเปรียบเทียบก็จะเหมือนว่ากันดอกพุทธมชาตสามดอกคือดอกบัว ภาษาบาลีที่เรียกดอกพฤธรรมชาติผมก็ไม่เคยชอบพูดไม่เคยรู้เรื่องเหมือนกันเพราะว่าจะไปค้านทนไม่ได้แล้วก็ว่าดของเราแบบไทยๆทย <c oughs> ล้วต้องบอกว่าเหมือนกันดอกดกบัวสามดอกเอามาตั้งติดกันเข้าก็จะเกิดมีช่องว่างในระหว่างกลางจจกรวาลต่างๆก็ตั้งชิดต,ติดกันเช่นงเดียวกับดอกบัวชนนั้น ที่ตรงท้องว่านั่นแหละเป็นสถานที่ตั้งขางโลก,กันตานรกแปลว่านรกอังอยู่ที่สุดขั้โลกจัก,กรวาลเลยไม่ต้องรู้เรื่องกันรู้เรื่องไหมถ้ารู้ก็รู้ไม่รู้ก็จะบอกให้สำหรับเอ่อโลก,กันตานรกนี้ผมขอได้ใบอ,อีกหน่อยหนึ่งก็เราจะมาเปรียบเทียบกัน คือท่านบอกว่าอยู่ที่สุดของโลกมันอยู่ที่สุดของโลกสามโลกคือหนึ่งเทวโลกสองมนุศโลกสามนรกหรือยมโลกยโลกแมะยมโลกเป็นน้มันโลกสามโลกนี่มาตั้งกันแล้วจุดช่องว่างมันก็มีอยู่ตรงระหว่างที่จะชนกันตรงนั้นแหละเป็นที่ตั้งของโลกันตานรก นกโลกันตานรกนี้ไม่นับเนื่องเขาในนรกอะไรทั้งหมดเป็นนรกคุมพิเศษที่ลงโทษเป็นพิเศษบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ถูกลงโทษจากโลกันตานรกแล้วก็จะเข้าไปเสวยทุกขเวทนาต่อไปในเวจีมหานรก <c oughs> แล้วก็ดูว่าโทษของเขาเป็นยังไง เมื่อว่ากันตามภาษาที่บาลีท่านกล่าวไว้เสียก่อนท่านกล่าวว่าในโลก,กันตานรกนั้นมีความมืดท่านหล่อท้ายไปที่ยิ่งนี่ผมไม่ยิ่งกันท่านละ่ะเอากันมืดตือ้อไม่มีแสงสว่างจากเดือนจากดาวจากแสงพระอาทิตย์เป็นสถานที่ทีดมืดมนจริงๆเออท่านแหล่ล่อสับทับๆกันแบบนี้ผมก็ลำคาญ ไม่ไม่อ่านก็ไม่ได้สามารถห้ามเสียสิ่งความมันเกิดขึ้นแห่งจากสุวิญญาณเลยไม่ต้องรู้เรื่องกันเป็นอันว่ามองอะไรไม่เห็นทั้งหมดง่ายๆดีกว่าไม่มีดาวไม่มีเดือนไม่มีแสงพระอาทิตย์แต่แสงที่จะปรากฏในโลกนี้ได้ก็คือแสงของพระพุทธเจ้า ในขณะใด,ดเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอริเสกสัมมาสัมพุทธญาณวันไหนวันนั้นจะปรากฏว่าแสงขององค์สมเด็จพระจอมไตรลอดเข้าไปสู่ในโลกนี้นิดหนึ่งแวบบหนึ่งเหมือนกับสายฟ้าแลบนี่พปเอามาโลกนี้จะมีแสงแค่เพียงชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นเรงกล่าวต่อไป ว่าบรรดาสัตว์ที่เกิดในโลก,กันตนรกนี้มีร่างกายใหญ่โตชอบลงท้ายว่ายิยงนักนะผมไม่นักกันทันละแล้วก็มีเล็บมือเล็บเท้ายาวนี่ลงท้ายว่าหนักหนาด้วยผมไม่เอาเขาตัดออกแล้วก็ต้องมีเล็บมือเล็บเท้าเกาะอยู่คือใช่เล็บมือเล็บเท้าเกาะอยู่ตามเชิงเขา เพาน้นวันโลก,กันตานารกนี้ขออธิบายฟังว่ามันเป็นเขาโลกใหญ่จริงๆแล้วก็อยู่อยู่ที่สุดของโลกถ้าหากว่าบรรดาท่านทัน้งหลายที่ได้มโนโมยิทธิเวลาที่จะไปดูโลกนี้สำหรับโลก,กันตานารกนี้จะบอกให้ตั้งศูนย์จุดไว้ว่าเราจะไปทางด้านทิศตะวันออก เมื่อเดินไปตามทางที่ตนออกจะไปพบทางสี่แ่งที่จากที่เราเดินไปสายหนึ่งแล้วมีทางขึ้นทางซ้ายเป็นทางเดินค่อยๆไล่ขึ้นไปสายหนึ่งอีกสายทางขวาจะเป็นทางชันจากนั้นไปทางจะลู่ลงตำ่ำค่อยๆช่วยลงตำ่ำถ้าถึงที่สุดทางนั้นจะเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่ง เป็นช่องว่างเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์เทวโลกและยม,มโลกเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่ผิดอืขออภยัยมันยังเรออยู่ในจุดนั้นเราจะเห็นเป็นภูเขาใหญ่ภายในเป็นถ้ำที่ใหญ่โตมโหฬารมากมองเข้าไปภายในจะมีแต่วความมืด หาแสงสว่างไม่ได้เลยแต่ถ้าว่าสายที่เราใช้อทิสมานากายที่เป็นทิพย์อทิสมานากายนะเสียงผมไม่เป็นเรื่องแล้ววันนี้ <c oughs> เรามีอาทิสมานากายที่เป็นทิพย์มีอารมณ์ทั้งหมดเป็นทิพเราก็สามารถจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในถ้ำใหญ่นั้นได้คือโลกันตานรกแล้วนั้นในที่นั้นนั่นแหละเราจะได้มองเห็น ว่าบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายมีร่างกายใหญ่โตมีเล็บมือเล็บเท้ายาวใช้เล็บมือเล็บเท้าเกาะเชิงเขาคือข้างถ้าตายไปตายมาเขาทั้งหลายไม่มองเห็นกันไม่ระหวางถ้ำน,นั้นมีความเย็นสูงมาก ผมไม่สามารถจะอะไรมาเปรียบเทียบกับความเย็นในโลกมนุษย์นี้ได้เครื่องทําความเย็นทั้งหลายที่ว่าเย็นหรือว่าตู้เย็นที่เราทําน้ําเป็นน้ําแข็งได้ถ้าเราจะเอาแสนมาคูณก็ยังมีความเย็นไม่เท่ากับความเย็นในโลก,กันรนนกนี่มันเย็นจริงๆ <c oughs> ที่เย็นอย่างนี้ก็เพราะว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ไปตกนรกในโลกนี้ ก็เป็นสัตว์ที่มีความเย็นของใจเธอมีอารมณ์ใจเย็นที่สุดในสมัยที่เป็นมนุษย์สำหรับความเย็นของบรรดาสัตว์ทั้งหลายนี่เก็บไว้ก่อนรู้ว่าจะพูดในลักษณะของสัตว์ในถน้ำนี้นอกจากจะมีถ้ำใหญ่โตแล้วมองลงไปส่วนลึกเราก็จะเห็นน้ำใส เต็มเพื่ได้ความเย็นน้ำนี่เย็นมากแต่ความเย็นของน้ำนี่เป็นอันตรายกับร่างกายคือไม่ใช่ตกลงไปแล้วเป็นก้อนน้ำแข็งไม่ใช่อย่างนั้นร่างกายเราจะแข็งไปด้วยเหมือนกับของที่มาใส่ในตู้เย็นไม่ใช่อย่างนั้นแต่น้ำเย็นนี่มันเป็นน้ำกรดที่มีความคมจัดลองคิดดูเย็นจัดหนาวจัด มีความคมจัดสามารถจะละลายสัตว์ทั้งหลายร่างกายของสัตว์ทั้งหลายที่ตกลงไปในน้ำนั้นให้หายไปได้ภายในพริบตาเดียวบรรดาสัตว์ทั้งหลายจะมีทั้งความเจ็บและความแสบและความเย็นเข้ามาทับถมจะเกิดทุกขเวทนาอย่างสาหัสนี่มาพูดถึงากายของสัตว์ในรกทั้งหลายเหล่านี้ที่ตกนรกขุมนี้ ก็รู้สึกว่ามีปริมาณมาก <c oughs> ปริมาณไม่น้อยถ้าเราจะเทียบกับเทียบกันกับโลลวะนรกหรือมหาโลลวะนรก,นรก,น,รกนรกทัองสองนี้ยังมีปริมาณของสัตว์นรกน้อยกว่าโลกันตานรกถ้าเราจะเข้าไปเทียบกับเวจีมหานรกผมก็เห็นว่าจะใกล้เคียงกัน ถ้าจะถามว่าเราจะเห็นได้ยังไงก็บอกว่าการไปมีสภาพเป็นทิพย์นี่ผมพูดนี่แนะนำให้ท่านที่ได้มโนมยิทธิรู้จักวิชาใช้อารมณ์ของตนให้ถูกต้องที่กลา่านี่กล่าวตามพระบาลีพระบาลีนะท่านพูดไว้ไม่ผิดถ้ามืเอิญจะมีอะไรผิดขึ้นนั่นคือเราเป็นผู้ผิด เพราะว่าเราไม่ยารมณ์ของไม่ยารมณ์ไม่ละเอียดเท่ากับท่านผู้บัญญัติศัพท์เรื่องพวกเรื่องกล่าเรื่องรลวนี่มาคือพระพุทธเจ้าบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นเต็มไปด้วยความหิวเพราะว่าไม่มีอะไรจะบริโภคต่างคนต่างต่ไปตามข้างๆข,ขอบของอ,อะไรของถ้ำใหญ่ มันดาแง่หินทั้งหลที่เต็มไปหมดมันมีแง่หินเต็มไปแง่หินที่ปลายโกฏิมาก็เป็นแห่งแงหินที่เต็มไปได้วยความขมเชื่อเฉียนร่างกายของสัตว์ทั้งหลายที่ผ่านไปให้เป็นแผลทั้งตัวเว่อะเลือดไหลโสมอยู่ตลอดเวลาเธอตั้งหลายเหล่านั้นถูกความเย็นเผาผผาญนไม่ใช่ความร้อน ถูกความเย็นเผาผลญเกือบจะไม่มีแรงเคลื่อนตัวไปไหนอยู่แล้วแต่ก็ต้องไปไปเพราะอะไรไปเพราะว่าแง่หินนั่นหลายที่กําลังจะทบตัวอยู่นั่นมันบาดเป็นแผลบวดเจ็บก็ต้องการจะไต่ไปเพืนน่อหนีให้พ้นจากความคมของแง่หินแล้วว่าอย่าไปทาาไหนก็ตามจะไปเกาะหินอันไหนก็ตามมันก็คมบาดตอนอยู่นั่น เธอัรราไหลก็เากระเสียกระสนเพื่อจะหนีความคมกองหินเพรานั้นว่าตายกันไปอย่างนั้นเลือดโสมกายความหนาวเหน็บเจ็บสวงก็ปรากฏต่างคนต่างก็ร้องคควนครางหาเว่าหาความสุขหาการเงียบเสียงไม่ได้ได้การตายไปของเธอทั้งหลายเหล่านั้นตายไปในความมืดมองไม่เห็นแม้แต่มือและเท้าของตน ต่างคนต่างก็เสือกระสนไปเพื่อจะพ้นจากความหนาวเย็นและความคมของหินที่บาดตนบรรดาสัตว์ทหลายเหล่านี้มีทุกขเวทนาอย่างสาหัสทั้ปลายกดว่าต่างสัตว์ขัดบางตนไปกระทบกันเข้าเมื่อกระทบร่างกายของสิ้นก,กันแลกกันร่างกายของสัตว์ทหลายเหล่านั้นมีลักษณะไม่เหมือนหิน มันมีความนุ่มนิ่มดีกว่าบรรดาสัตว์ทั้นหลายเหล่านั้นที่มีความหิวยูนแล้วก็เข้าใจว่าของท่านหลายเหล่านั้นที่เรากะทบเป็นอาหารต่างคนก็ต่างเอาเล็บจิกเนื้อสิ่งกันอะไรกันเมื่อได้เนื้อมาแล้วก็ใส่ปากของตัวต่างคนต่างปล้ำกันต่างคนต่างจิกเนื้อสิ่งกันละกันก็เห็นว่าจะไม่ทันจะได้กินเห็นที่ไรไม่ทันได้กินสักที ไอ้มือและเท้ามันก็พลัดมันก็ปล่อยจากการเกาะหินล้ามกันแบบนั้นก็หล่นลงในน้ําเมื่อหล่นลงไปในน้ําเราจะเห็นแก้แสนน้าที่เต็มไปได้วยความใส้ว้ความเย็นมีควรันพรุ่งขึ้นมาปรากฏว่าเป็นน้ํากรดค่อยๆละลายเนื้อและหนังของสัตว์ไปทีละน้อยละน้้อยแต่ว่าเร็วมาก มองไปช่วงเวลาสองสามนาทีจะเห็นว่าร่างกายของสัตว์นี้หมดไม่มีเนื้อไม่มีหนังเหลือแต่กระดูกกระดูกก็ดิ้นดิ้นไปดิ้นมาถึงแม้ว่าเหลือแต่กระดูกสัตว์ตัวนี้ก็ไม่ตายมีการแสบหนักขึ้นในไม่ช้าถูกทรมานพอสมควรร่างกายก็มีร่างเนื้อเต็มขึ้นมาใหม่ เมื่อมีเนื้อเต็มขึ้นมาใหม่ตอนนี้น้ำกรดไม่ทำอันตรายแต่ความย็นและความแสบยังปรากฏมันดาสัต้นหลายเ่านั่นก็วิ่งก็ว่ายก็เสือก็สนเขาหาฝั่งแต่ความจริงเธอก็ไปแบบเดาบางตัวก็ว่ายไปหากลางโน่นกลางถ้ำกว่าจะไปหาไอ้พากดิมถ้ำได้ก็แสนจะลำบาก ตอนนั้นถ้าเจอกันข้าวก็จิกเนื้อกันกินในน้ําอีกปล้่มกันไปปลั่งกันมาต่างคนต่างจะกินซึ่งกันและกันตอนนี้น้ํากรดก็แพงฤทธิ์ใหม่ค่อยๆทําลายเนื้อะหนังโค้สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นที่กําลังจะกินกันเอาไปทีละน้อยละน้อยจกนกระทั่งหมดตัวหรือจะกระดูกล่อนจนกระดูก็ดิ้นเรา่เราๆดิน้นก็ ไม่รู้จะอธิบายว่าอย่างไงมันลิ่นสุดฤทธิ์แทกครู่หนึ่งก็ปรากฏว่ามีเนื้อหนังเข้ามาค่อยๆติดเกิดเป็นร่างกายขึ้นมาใหม่เทวนี้ไหวมาไหว้ไปไปเกาะฝั่งได้ก็ตายขึ้นไปข้างเขาก็ถูกความคมของมันดาหินนั่นหลายเหล่านั้นบาดเอาเลือดไหลโสมนี่เป็นลักษณะอของ สัตว์นรกในโลกันตันนรกผมก็ขอพูดยอ่ยอยอ่อย่อพอได้ความทั้งนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางขมัมดาท่านังหลายที่ได้มนุยธิจะได้หาทางสู่มาไปถีที่ที่นั่นไปหาทางวิสูตรคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้เราก็มาว่ากันถึงว่าอำนาจของความดีหรือความชั่วที่บรรดาสัตว์ทั้นหลายเหล่านี้ที่มีโอกาสไปตกโลกันตนนรกนรกนี้เป็นนรกขมเย็นผมบอกท่านแล้วว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ที่จะไปตกนรกก็เพราะตกเพราะความเย็นเย็นตรงไหนล่ะกรรมของเขาไม่กรรมเย็น ไอ้กรรมก็คือกรรมอากจรญยูไม่รู้คุณคนและก็ไม่มองเห็นโทษของคนท่านบอกว่าสัตว์ทั้งหลายที่ก่อกรรมทำข็นไว้ที่จะต้องตกปในรกคมนี้ก็คือเคยประกอบกรรมที่ร้ายกาจหยาบช้ามากได้แก่การประทุษร้ายบิดามารดาและการทรมานบิดามารดา โดยการปราศจากความกตัญญูรู้คุณความจริงคุณเขาบิดามันดานี่เหลือล้นถ้าเราไม่มีบิดามารดานี่เราลองคิดว่าเราจะมีร่างกายของเราขึ้นมาได้ไหมไม่เหมือนกับคนจังไรที่คิดว่าบิดามารดานี่ไม่ได้ตั้งใจให้เราเกิดแต่เราก็เกิด ความจริงนะครับว่าไม่เราไม่ตั้งท่านไม่ตั้งใจให้เราเกิดเราเสือเกิดมาทําไมเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วแต่หากว่าท่านไม่รักไม่เมตตาเราท่านปล่อยเราเราก็ตายคลอดมาแล้วถ้าไม่สนใจเราก็ตายแต่ว่านี่ท่านผู้มีคนเมื่อเราเกิดมาแล้วท่านจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามที ปรากฏว่าลูกน้อยนี้เกิดขึ้นในคันเขามารดามารดาก็ประคับประคองบิดาก็พยายามทนุถนอมไม่ให้มารดาทํางานหนักเกรงว่าลูกน้อยในคันจะตายนี่เจตนาของบิดามารดาดีขนาดนี้จะมานั่งพูดถึงคุณอีกสามปีก็ไม่จบเพราะทั้งนี้พราะอะไรเพราะผมเป็นคนชอบบุกชาคุณบิดามารดานี่ไม่ใช่อวด นบมชาคนคุณบุคคลผู้มีคนไม่ได้ให้ข้าวให้น้ำกินเพียงแค่ข้าวต้มสัตบอยข้าสวยสัตะพีน้ำสยดหนึ่งนี้เราก็ถึงถือว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้มีคนแต่วันดาสัตว์ทั้งหลายที่มาตกนรกนี้ไม่ได้มองเห็นคุณงามความดีของดามานดา ขายังบอกว่าเขาเย็ยนมากใจเขาเย็นจนกระทั่งไม่มีความรู้สึกว่าบิดามารดามีคุณสามารถจะทรมานท่านได้การแกล้งท่านได้มีความอาตตาญิยเห็นว่าบิดามารดาเร็วกว่าตนได้แล้วท่านบอกว่าเหมือนกับคนมีตามืดมองไม่เห็นคนนี่เปรีการหนึ่งอีรีเริการหนึ่งเรื่อกล่าวว่า เป็นคนที่หาคุณไม่ได้ด้แก่การคิดประทุษร้ายแต่บุคคลผู้มีคุณคือมีครูบาอาจารย์เป็นต้นครูบาอาจารย์ที่สอนตนให้มีความรู้คำว่าครูนี่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องอยู่ในโรงเรียนคนที่แนะนำสั่งสอนให้เรารู้จักดีรู้จักชั่วจะ เป็นคนสูงสุดตั้งแต่พระมหากษัตริย์องม,มาถึงข้าขึงคนยากจนขข้นใจขอทานก็ตามทีอันนี้องค์สงเด็จไปกินสีกล่าวว่าเป็นผู้มีคุณคนที่ให้วิชาความรู้เราและเขาทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่เรานะคำว่าเราดีจะหาเกณฑ์ว่าบรรดาพวกท่านนั้นหลายเป็นสัตว์เป็นโลกันตน,นรกลระก็สวยจัด หรือว่าพวกเราใครบ้างที่มีความรู้สึกอย่างนี้มีขึ้นจะไปก็ออก็ตามใจเธอน,นะแต่ผมไม่อยากให้ท่านไปถ้าไปไปชมแล้วก็ไปจะไปอยู่นะพยายามพิจารณาใจของเราให้ดีรวมความว่าสัตว์นรกที่มาตกนนรกขุมนี้ก็เป็นสัตว์ที่ประกอบไปได้วยความอากตัญญูไม่รู้คุณคือไม่รู้คุณความดีเขามีดามันดาประการหนึ่ง ไม่รู้คุณงามความดีของบรรดาครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นี่อย่าลืมนะผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นโคโครูในโรงเรียนไม่แต่เพียงเด็กเล็กๆล,ล็กทชีห้หนทางที่เราหลงบอกความไม่เข้าใจที่เราที่เราไม่เข้าใจอยู่ให้เราเกิดความเข้าใจแม้แต่คําเดียวคนประเภทนี้ท่านกล่าวว่าเป็นครู แล้วก็ครูนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงกล่าวว่ามีคนอย่างยิ่งเราจะได้เห็นว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงเสวยพระชาติเป็นพระเจ้าสุตสมเวลานั้นมีคนที่จะมาสอนอันตธรรมแก่พระองค์แต่ว่าเขาเป็นคนจนเมื่อเวลาเข้าไปศึกษาธรรมพยงข้อธรรมะ ธรรมะคำสอนเพียงแค่สี่บาทเป็นกระถาบทหนึ่งเท่านั้นองค์สมเด็จพระพเกวันซึ่งเป็นกรตริย์ก็ทรงให้ครูนั่งบนพระแทนที่พระองค์เคยประทับแล้วก็พระองค์ก็ทรงสเสด็จมานั่งกับพื้นข้างล่างด้วยการบูชาครูในองค์สมเด็จพระบรมครูมีความกตัญญูรู้คุณทั้งเพียงนี้ แต่ทั้งว่าบรรดาสัตว์ท้นหลายที่มาเกิดในโลก,กันตรนรกนี้ไม่มีการรู้สึกในคุณของบุคคลผู้มีคุณคือได้แก่ครูบาอาจารย์สามารถจะทำลายครูบาอาจารย์ได้ทุกอย่างและทำลายบิดามารดาได้ทุกอย่างพ่อแม่ที่เลี้ยงมาก็ลืมคุณของท่านทรมานท่านได้นินทาวา่าร้ายท่านได้อิจฉาทีสิงญ,ญาท่านได้ ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนวิทยาการต่างๆก็เช่นเดียวกันมองมไม่เห็นความดีของครูบาอาจารย์เป็นคนจอมอกตัญยูไม่รู้คุณคนสามารถจะทำลายความดีของครูบาอาจารย์ให้พินาศไปตามความเจตนารมณ์ของตนเช่นพระเทวทัต แต่ว่าพระเทวทัตนั้นยังมีความดีกับพวกนี้อยู่เพราะก่อนที่จะตายนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระบรมครูจรึงเลี่ยงไม่ต้องตกนรกคุมนี้ไปลงอเวจีมหานรกเพราะาตอนนั้นมีความรู้สึกตนว่ามีความผิดการ,การมีการขอเข้ามาโทษต่อพระบรมครูนี่เป็นอันว่านรกคุมนี้ เป็นที่อยู่ของคนอากตันยูไม่รู้คน,ค,นคือไม่รู้จักสภาวะของคนสามารถทำลายล้างจิตใจคือทำลายความดีของบุคคลผู้มีคนมีบิดามารดาเป็นต้นได้คนประเภทนี้ไม่มีความรู้สึกดีไม่มีความรู้สึกชั่วผมยิ่งกล่าวว่าเขามีโทษในความเย็นคือใจเขาเย็นเกินไปจนทั้งไม่มีความรู้สึกอะไร ว่าโทษอันใดที่มีเกิดแกรเราเพื่ออาศัยการอากตังยูงไม่รู้คนคนนี้ไม่มีสําหรับเขาเพราะเรียกว่าเขาเย็นไม่มีความร้อนอรบ,บันดาเพื่อนพุทธบริษัททั้งหลายตามที่องค์สมเด็จพระจินวรทรงแนะนํามาอย่างนี้รับฟังแล้วก็ฟังกันไปก่อนเพื่อเป็นการเปลื้องความสงสัยในการแนะนําขององค์สมเด็จพระจินวรจงใช้มโนมยิทธ ติดตามคําแนะนําขอ,ององค์สมเด็จพระจินสิสีบรมศา,าสฎร์สันดาสัมมาสัสมพุทธเจ้าไปดูจยะได้ทราบชัดคําสั่งสอนขอ,ององค์สมเด็จพระบรมพระบรมครจริงหรือไม่จริงเพียงใดเจ้าว่ากันไปเวลามันก็หมดแล้วในวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทั้งหลาย